โอ้บรรยากาศดีนะวันนี้ ไม่หนาวมาก ชิวๆ หิมะลงนิดๆแต่ลงไม่เยอะ ก็ถือว่าโอเค บรรยากาศกำลังดี เดินไปทำงาน ชอบบรรยากาศอย่างนี้แหละ อากาศแบบนี้อะสุดยอด ไม่หนาวมาก กำลังดี
หิมะตกแรงมากเลย มันตกเม็ดใหญ่เนาะ
โอ้กำลังจะลงอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว